สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่โลกของเอ้จะเล่าเรื่องหลอนสะท้อนสังคม วันนี้เอ้จะพาคุณดำดิ่งลงไปในความมืดมิดที่ไม่ได้เกิดขึ้นในสุสาน แต่มันเกิดขึ้นในห้องนอนของคู่รักที่สมบูรณ์แบบ นี่คือเรื่องราวของเพลิน ผู้หญิงที่เก่งกาจและก้าวหน้า จนกลายเป็นภัยคุกคามต่อศักดิ์ศรีที่เปราะบางของภาคภูมิสามีของเธอ เมื่อความสำเร็จของภรรยากลายเป็นยาพิษที่กัดกินตัวตนของสามี ภาคภูมิก็เลือกที่จะหาทางออกฉุกเฉิน เขาเดินจากเพลินไปหาผู้หญิงอีกคน ที่มีโปรไฟล์เหมาะสมที่จะยืนอยู่ข้างเขามากกว่าในสายตาของสังคม คุณคิดว่าความเจ็บปวดที่แท้จริงคืออะไร คือการถูกนอกใจหรือ เปล่าเลย ความหลอนที่แท้จริง คือการที่เพลินต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่ว่า การทรยศของภาคภูมิได้รับความเห็นชอบจากสังคมแล้ว เพื่อนสนิทกระซิบว่า ต้องทำใจ นี่คือการลงทุนทางสังคม ญาติผู้ใหญ่มองด้วยสายตาที่ตัดสินว่า เธอเก่งเกินไป จนสามีรู้สึกด้อยค่า โลกทั้งใบของเพลินกลับตาลปัตร ความซื่อสัตย์กลายเป็นความอ่อนแอ และการนอกใจกลับกลายเป็นการซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกที่กล้าหาญ เพลินจึงต้องต่อสู้กับผีที่อยู่ในตัวเธอเอง ผีที่คอยย้ำว่า คุณคือผู้ถูกทอดทิ้งและไร้ค่า เธอถูกบีบให้เซ็นใบหย่าไม่ใช่ในฐานะผู้แพ้ต่อสามี แต่ในฐานะผู้ที่พ่ายแพ้ต่อกฎศีลธรรมใหม่ ที่สังคมได้เขียนขึ้นมา ความตึงเครียดทางจิตวิทยาจะค่อยๆ บีบรัดเพลิน จนคุณจะรู้สึกเหมือนหายใจไม่ออกตามเธอไปด้วย คุณอยากรู้ไหมว่า เพลินจะรอดชีวิตออกมาจากหลุมศพทางความคิดนี้ได้อย่างไร และเธอจะค้นพบบ้านที่แท้จริง ที่อยู่เหนือการตัดสินของใครๆ ได้หรือไม่ เตรียมตัวให้พร้อม เพราะเรื่องนี้จะทำให้คุณตั้งคำถามกับทุกความสัมพันธ์ที่คุณเคยเชื่อ แล้วคุณจะรู้ว่า ผีไม่ได้อยู่ใต้เตียง แต่อยู่ในทุกคำพูดที่คุณได้ยิน
ได้เวลาที่เอ้จะต้องเล่าเรื่องผี แต่ไม่ใช่ผีที่มาจากโลกหลังความตายหรอกนะ มันคือ ผีที่เกิดจากความคาดหวังและแรงกดดันของสังคมต่างหาก ที่เข้ามาสิงสู่ในชีวิตคู่ของคนเป็น จนทำให้ความรักนั้นไม่เหลือซาก เพลินนั่งอยู่หน้าโต๊ะทำงานหรูหรา ราคาเหยียบ7หลัก ในคอนโดมิเนียมที่ซื้อด้วยน้ำพักน้ำแรงของเธอเอง ลมหายใจของเธอยังคงทำงานเป็นจังหวะ แต่ในห้วงความคิดมันติดขัดเหมือนเทปเก่าที่ยืดยาน เพลินอายุ 33 ปี เป็นผู้หญิงที่สังคมพร้อมจะปรบมือให้ ประสบความสำเร็จในอาชีพ มีเงิน มีสมบัติ มีทุกอย่าง ยกเว้นความสงบในจิตใจ เธอเหลือบมองกรอบรูปแต่งงานที่วางอยู่ข้างจอคอมพิวเตอร์ ภาพนั้นเป็นภาพของเพลินและภาคภูมิ สามีของเธอ พวกเขายิ้มอย่างมีความสุข แต่รอยยิ้มนั้นมันโบ มันกลวง จนเพลินรู้สึกเหมือนกำลังมองดูโครงกระดูกของความทรงจำ ภาคภูมิ ชื่อที่แปลว่าความภาคภูมิใจ แต่ตอนนี้มันกลับกลายเป็นบาดแผลที่กัดกินความมั่นใจของเขาเอง ช่วง 4 ปีหลังมานี้ ธุรกิจของภาคภูมิเริ่มซบเซา ในขณะที่เพลินกลับพุ่งทะยานไม่หยุด เพลินไม่ได้ต้องการให้เขาเป็นคนหาเลี้ยงหลัก แต่สังคมไม่ยอมรับแบบนั้น สายตาของญาติผู้ใหญ่คำพูดของเพื่อนร่วมงานที่ว่า เพลินเก่งขนาดนี้ต้องหาคนที่ดีกว่านี้มาอยู่ข้างๆนะ มันเหมือนกับมีดที่ค่อยๆทิ่มแทงเข้าไปในจิตวิญญาณของภาคภูมิทีละนิด ทีละนิด ความอึดอัดเริ่มคลืบคลานเข้ามาในบ้านหลังใหญ่ของพวกเขา บ้านที่เคยเป็นวิมานกลับกลายเป็นเพียงกรงทองที่แสนเย็นยะเยือก เสียงหัวเราะหายไป ถูกแทนที่ด้วยความเงียบที่หนักอึ้ง และเสียงกระแอมกระไอที่พยายามกลบเกลื่อนความว่างเปล่า ยามค่ำคืนที่ควรจะอบอุ่น กลับเป็นช่วงเวลาที่เพลินต้องนอนฟังเสียงหายใจของภาคภูมิ ซึ่งมันไม่สม่ำเสมอ เหมือนเขากำลังจมดิ่งลงไปในบ่อแห่งความรู้สึกด้อยค่าทุกคืน แล้วเมษาก็ปรากฏตัวขึ้น ไม่ใช่ในฐานะที่ผู้หญิงเดินเข้ามาแทรกกลาง แต่เป็นเหมือนทางออกฉุกเฉินสำหรับภาคภูมิ เมษาเป็นนักธุรกิจหญิงที่ประสบความสำเร็จในระดับที่เท่าเทียมกับภาคภูมิในช่วงที่เขารุ่งเรือง และเหมาะสมกับเขาในสายตาของสังคมภายนอก เมษาไม่ได้สวยบาดตา แต่เธอมีโปรไฟล์ที่สมบูรณ์แบบ มีสถานะทางสังคมที่สามารถเสริมศักดิ์ศรีที่เปราะบางของภาคภูมิได้ทันที เพลินเริ่มรู้สึกถึงอะไรบางอย่างที่ผิดปกติ กลิ่นน้ำหอมที่ไม่ใช่ของเธอ รอยยิ้มที่ดูเป็นพิธีมากขึ้นเมื่อต้องอยู่ต่อหน้าเธอ และที่สำคัญที่สุดคือสายตาของภาคภูมิ สายตาที่มองเธอด้วยความรู้สึกผิด และแฝงไว้ด้วยความโล่งใจอย่างประหลาดทุกครั้งที่เพลินเข้าใกล้ ภาคภูมิจะทำตัวเหินห่าง เหมือนร่างกายของเขาถูกควบคุมด้วยพลังงานที่มองไม่เห็น มันเป็นความเย็นชาที่กัดกินยิ่งกว่าการถูกตะโกนด่าทอ จนกระทั่ง คืนนั้น คืนที่ฝนตกหนักจนเสียงฟ้าผ่าดังสนั่น ภาคภูมินั่งนิ่งอยู่ที่ขอบเตียง เขาไม่ได้มองเพลิน แต่กำลังมองออกไปนอกหน้าต่าง มองความมืดมิดที่สะท้อนใบหน้าซีดเผือดของตัวเอง เพลินทนไม่ไหว เธอถามเขาเพียงคำเดียวว่า มีอะไรเปลี่ยนไปหรือเปล่า ความเงียบที่ตามมามันยาวนานกว่าที่เคยเป็น เพลินเหมือนอยู่ในห้องปรับความดันที่อากาศค่อยๆถูกสูบออกไปทีละน้อย จนเธอหายใจไม่ออก ฉันกำลังสับสน ภาคภูมิพูดเสียงแหบพร่าโดยไม่หันมามอง เมษาเข้ามาเติมเต็มสิ่งที่ฉันขาดไป อะไรล่ะที่ขาดเพลินถามน้ำเสียงของเธอสั่นเครือ แต่พยายามควบคุมมันไว้ให้มั่น ภาคภูมิลุกขึ้นยืน เขาก้าวถอยหลังไปสองสามก้าวราวกับเพลินเป็นอันตรายถึงชีวิต เธอไม่เข้าใจหรอกเพลิน เขาพูดด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความพ่ายแพ้ เธอดีเกินไปแล้ว เธอทำให้ฉันรู้สึกว่าตัวเองเป็นแค่เงาที่ไม่เคยมีตัวตนจริง ๆ เมษาทำให้ฉันภาคภูมิขึ้นมาอีกครั้ง นั่นคือประโยคที่กระแทกเพลินจนชาไปทั้งตัว ไม่ใช่การสารภาพว่านอกใจ แต่เป็นการสารภาพว่าเขาเลือกคนที่ดีกว่าเพื่อกอบกู้ศักดิ์ศรีที่พังทลายของตัวเอง และการนอกใจครั้งนี้ได้รับการให้อภัยล่วงหน้าจากความกดดันทางสังคมเรียบร้อยแล้ว ผีที่เกิดจากความคาดหวังได้เข้ามาสิงภาคภูมิเรียบร้อยแล้ว และมันกำลังจะหันมาบีบคอเพลินจนตายอย่างช้าๆ
หากเปรียบความเจ็บปวดเป็นการถูกเผาไหม้ ความเจ็บปวดของเพลินในตอนนี้ไม่ใช่การถูกไฟลามทุ่งจากคนรักที่ทรยศ แต่มันคือการถูกตรึงไว้กลางเปลวเพลิงที่มองไม่เห็น ถูกทอดทิ้งให้แหลกสลายในเปลวไฟที่คนรอบข้างยืนมองอย่างเฉยชา หรือร้ายกว่านั้นคือยืนมองแล้วให้เหตุผลแก่เพลิงนั้น หลังจากการสารภาพของภาคภูมิ ประตูทุกบานในโลกของเพลินก็เหมือนถูกปิดตาย เธอไม่ได้เผชิญหน้ากับความจริงที่ว่าสามีนอกใจ เธอเผชิญหน้ากับความจริงที่ว่าสังคมพร้อมใจกันออกกฎหมายฉบับใหม่ เพื่อรองรับการทรยศครั้งนี้ เพลินพยายามหาที่พึ่ง เธอโทรหาเพื่อนสนิทที่เคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาตั้งแต่มหาวิทยาลัย เธอเชื่อว่าอย่างน้อยมิตรภาพคงเป็นกำแพงสุดท้าย แก แกต้องทำใจนะ เสียงของเพื่อนสนิทในสายนั้นไม่ได้ปลอบโยน แต่มันคือเสียงที่เต็มไปด้วยความเหนื่อยหน่าย ภาคภูมิเขาก็ผู้ชายนะเพลิน ตอนนี้แกก้าวหน้าไปไกลเกินไป และมันก็ต้องมีช่องว่าง เมษาเขาโปรไฟล์ดีขนาดนั้น เข้ากับไลฟ์สไตล์ของภาคภูมิที่อยากจะสร้างเนื้อสร้างตัวอีกครั้ง นี่มันคือการลงทุนทางสังคมนะแก การลงทุนทางสังคมคำนี้กรีดลึกยิ่งกว่าการบอกเลิก เพลินวางโทรศัพท์ลงช้าๆ น้ำตาไม่ไหลออกมาแล้ว มีแต่ความเย็นเฉียบที่เกาะกุมในอก เธอรู้สึกเหมือนวิญญาณถูกดึงออกจากร่าง การนอกใจของภาคภูมิถูกเปลี่ยนเป็นความผิดพลาดเชิงยุทธศาสตร์ของเธอเอง เธอผิดที่ไม่สามารถคงที่ให้สมกับที่เขาต้องการ หรือผิดที่เก่งเกินไปจนทำให้เขารู้สึกไร้ค่า ยิ่งเพลินพยายามพูดถึงความเจ็บปวดมากเท่าไหร่ เธอก็ยิ่งได้ยินวาทกรรมใหม่ๆ ที่ภาคภูมิและเมษากำลังสร้างขึ้นมามากเท่านั้น พวกเขาไม่ได้ซ่อนเร้น แต่ใช้ชีวิตอย่างเปิดเผยในแวดวงสังคมชั้นสูงของพวกเขา ราวกับกำลังแสดงละครเรื่องใหม่ที่ชื่อว่า ความสัมพันธ์ที่ซื่อสัตย์ต่อความรู้สึก เพลินเห็นโพสต์ของเมษาในอินสตาแกรมรูปถ่ายคู่กับภาคภูมิในงานเลี้ยงหรูใต้แสงแชนเดเลียระยิบระยับ ใต้ภาพนั้นมีคอมเมนต์มากมายที่ไม่ได้ตำหนิ แต่กลับชื่นชม เหมาะสมกันมากค่ะ คู่นี้ดูมีพลังงานบวก และเป็นแรงผลักดันซึ่งกันและกัน ยินดีด้วยกับชีวิตใหม่ที่กล้าหาญนะคุณภาคภูมิ กล้าหาญคำนี้ดังก้องอยู่ในหัวเพลินซ้ำแล้วซ้ำเล่า พวกเขาใช้ความกล้าหาญในการทำร้ายใครบางคน และสังคมก็พร้อมจะมอบรางวัลให้ เพลินกลายเป็นผู้ที่ยึดติดกับศีลธรรมเก่าที่เปราะบางและล้าสมัย ในขณะที่คนเหล่านั้นคือผู้บุกเบิก ความสัมพันธ์ในโลกใหม่ที่มีแต่ผลประโยชน์และความสบายใจเป็นตัวตั้ง หลอนที่สุดคือการที่เพลินเริ่มเชื่อตามนั้นจริงๆ เธอเริ่มจ้องมองตัวเองในกระจก เห็นตัวเองเป็นผู้หญิงที่น่าเบื่อ ที่ไม่ยืดหยุ่น ที่อ่อนแอ เพราะยังคงยึดติดกับคำว่า รักเดียวใจเดียว ฉันผิดจริง ๆ หรือ ฉันคือคนที่ดีไม่พอที่จะรักษาความรักนี้ไว้ใช่ไหม ความรู้สึกเจ็บปวดจากการถูกนอกใจ ถูกกลืนกินด้วยความเจ็บปวดจากการถูกสังคมเฆี่ยนตีซ้ำแล้วซ้ำเล่า ความตึงเครียดทางจิตใจถึงขีดสุดเมื่อเพลินต้องไปร่วมงานเปิดตัวโครงการใหญ่ของบริษัท และแน่นอน ภาคภูมิกับเมษาก็อยู่ที่นั่น พวกเขายืนอยู่ไม่ไกลจากเธอ หัวเราะอย่างเปิดเผยต่อหน้าสาธารณชน เพลินสัมผัสได้ถึงสายตาของผู้คนที่สาดส่องมาที่เธอ สายตาที่ไม่ได้มองเธอด้วยความสงสาร แต่มองด้วยความรู้สึกลงโทษและความสมเพช ดูสิ ผู้หญิงคนนั้นถูกทิ้งเพราะไม่สามารถเข้าใจความต้องการของสามีได้ เสียงกระซิบที่เพลินไม่ได้ยินด้วยหู แต่มันดังก้องอยู่ในมโนสำนึกของเธอ มันทำให้เธอรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นผี ที่ยืนอยู่กลางงานเลี้ยง เป็นเพียงร่างโปร่งแสงที่ถูกมองข้าม ถูกลบเลือนความเจ็บปวดทั้งหมดของเธอ เพลินยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น ท่ามกลางเสียงดนตรีและแสงไฟระยิบระยับ แต่ในใจเธอคือหลุมศพที่ไร้ชื่อ เธอตระหนักแล้วว่า เธอไม่ได้กำลังต่อสู้กับภาคภูมิเท่านั้น แต่กำลังต่อสู้กับค่านิยมของสังคมทั้งระบบที่บิดเบือน ที่ยกย่องคนที่มีทางเลือกที่ดีกว่า และเหยียบย่ำผู้ที่ถูกทิ้งไว้เบื้องหลัง เธอรู้สึกราวกับถูกขังอยู่ในห้องกระจกที่ไม่มีทางออก โดยมีคนจำนวนมากมองเข้ามา และรอคอยให้เธอแตกสลาย นั่นคือความหลอนที่แท้จริงของการเป็นเหยื่อในยุคสมัยนี้
ผีที่ร้ายกาจที่สุด ไม่ใช่ผีที่มาปรากฏตัวให้เห็นตรงหน้า แต่มันคือผีที่อยู่ในตัวเราเอง ผีที่คอยกระซิบซ้ำๆว่าคุณล้มเหลว คุณไม่คู่ควร และโลกทั้งใบพร้อมจะยืนยันคำกล่าวอ้างนั้น เพลินกลับมาที่คอนโดหรูหราของตัวเอง แต่ตอนนี้มันไม่ได้รู้สึกเหมือนบ้าน มันคือพิพิธภัณฑ์แห่งความล้มเหลว ที่เต็มไปด้วยของใช้ร่วมกัน ภาพถ่ายเก่าๆ และความเงียบที่หนักอึ้งกว่าคอนกรีต เพลินไม่ได้เสียใจกับการถูกทิ้งอีกต่อไป แต่เธอกำลังเผชิญหน้ากับการพังทลายของชีวิตภายในอย่างช้าๆ เธอเริ่มทำงานอย่างบ้าคลั่ง เพื่อหลบหนี เธอตั้งเป้าหมายที่สูงขึ้นไปอีก เพราะเชื่อว่า หากเธอก้าวหน้าจนไม่มีใครแตะต้องได้ แรงกดดันนี้จะหายไป แต่ทุกครั้งที่เธอสำเร็จ ความว่างเปล่าก็ยิ่งกัดกินมากขึ้น การนอนหลับกลายเป็นความทรมาน ทุกคืน เธอจะตื่นขึ้นมากลางดึกด้วยความรู้สึกว่า มีใครบางคนกำลังจ้องมองเธอ ในความมืด เธอรู้ว่ามันไม่ใช่ใครอื่น มันคือใบหน้าซีดเซียวของตัวเองที่สะท้อนอยู่ในความมืดมิดของห้อง เพลินเริ่มผอมลงอย่างเห็นได้ชัด ดวงตาคล้ำลง ร่างกายที่เคยกระจับกระเฉง ตอนนี้มีแต่ความอ่อนล้า แม้แต่การแต่งหน้าก็ไม่สามารถปกปิดรอยร้าวที่เกิดขึ้นในจิตวิญญาณได้ เธอพยายามที่จะเข้าใจ เธอรู้ว่าการต่อสู้ครั้งนี้มันไม่มีประโยชน์แล้ว แต่จิตใต้สำนึกของเธอยังคงต้องการเหตุผลสุดท้ายที่จะทำให้เธอสงบลงได้ เธอจึงตัดสินใจเผชิญหน้ากับภาคภูมิอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่ในฐานะภรรยาที่ขอร้อง แต่ในฐานะมนุษย์ที่ต้องการคำตอบที่แท้จริงก่อนจะจากไป เธอขับรถไปที่ทำงานของเขาในช่วงเย็น ที่นั่นดูเงียบสงบเหมือนกับวิหารที่กำลังถูกทิ้งร้าง เพลินรอเขาอยู่ตรงโถงทางเข้าใต้แสงไฟนีออนสลัว ภาคภูมิเดินออกมาคนเดียว เขาดูเหนื่อยล้า แต่ในแววตามีความเด็ดขาดที่ไม่เคยมีมาก่อน ฉันแค่อยากรู้ ทำไมความซื่อสัตย์ต่อคำมั่นสัญญาถึงกลายเป็นเรื่องที่ผิด ทำไมการรักใครคนเดียวถึงถูกมองว่าเป็นการยึดติด และเป็นเรื่องที่อ่อนแอในสังคมของเรา เพลินถามด้วยน้ำเสียงที่ควบคุมไว้จนเกือบจะเย็นชา ภาคภูมิหลบตา เขาถอนหายใจยาว เหมือนคนที่กำลังจะยกภูเขาทั้งลูกออกจากบ่า เพลิน เธอไม่เคยเข้าใจฉัน เธอไม่เคยเข้าใจว่าฉันต้องแบกอะไรไว้บ้าง ฉันแบกทุกอย่างร่วมกับคุณมาตลอด10 ปี เพลินพยายามควบคุมน้ำเสียงไม่ให้ดังเกินไป แต่ความเจ็บปวดทะลักออกมา ไม่ เธอไม่ได้แบก เธอแค่เดินนำฉันไปไกลเกินกว่าที่ฉันจะตามทัน ภาคภูมิกัดฟันพูด เมษา เธอทำให้ฉันรู้สึกว่าฉันยังเป็นภาคภูมิคนเดิมที่ประสบความสำเร็จได้ ฉันไม่ต้องพยายามพิสูจน์อะไรกับเธอ ฉันไม่ต้องรู้สึกว่าตัวเองด้อยกว่าเธออีกแล้ว คำตอบของเขาไม่ได้เป็นเหตุผล แต่เป็นเสียงกรีดร้องของอีโก้ที่ถูกสังคมตีกรอบ เพลินตระหนักว่า เขาไม่ได้นอกใจเพราะรักเมษามากกว่า แต่เขาหลบหนีไปหาเมษา เพราะเธอเป็นเครื่องมือทางสังคม ที่ช่วยให้เขารู้สึกคู่ควรอีกครั้ง เพลินมองใบหน้าของภาคภูมิในแสงไฟสลัว เธอเห็นความว่างเปล่าที่อยู่ลึกเข้าไปในดวงตาของเขา และวินาทีนั้นเอง เพลินก็ตระหนักว่า เธอไม่ได้ต่อสู้กับคนรักที่ทำผิดพลาด แต่เธอกำลังต่อสู้กับความคิดที่ฝังรากลึกในสังคมชนชั้น ว่าผู้ชายต้องเป็นผู้นำ และเมื่อผู้หญิงก้าวหน้าเกินไป มันคือความผิด ความรู้สึกนั้นมันหนักหน่วง จนแทบจะทรุดลงไปกองกับพื้น มันคือจุดสูงสุดของความตึงเครียดทางจิตวิทยา เธอไม่มีทางชนะศึกนี้ได้ เพราะการชนะคือการที่สังคมต้องเปลี่ยนความคิด และนั่นเป็นสิ่งที่ไม่มีทางเกิดขึ้นได้ในเร็ววัน เพลินยืนอยู่เพียงลำพังใต้แสงไฟนีออนที่กระพริบถี่ๆ เหมือนดวงวิญญาณที่ถูกทิ้งไว้ในแดนสนธยา เธอรู้สึกว่าตัวเองเป็นเพียงเศษชิ้นส่วนของความเชื่อที่ถูกโยนทิ้งไปแล้ว เป็นวัตถุโบราณที่ไม่มีใครสนใจจะเก็บรักษา การตัดสินใจสุดท้ายจึงเริ่มต้นในความเงียบงัน เธอต้องออกจากสนามรบนี้ ก่อนที่ผีร้ายที่อยู่ในใจของคนอื่น จะฆ่าตัวตนที่แท้จริงของเธอ จนหมดสิ้น
คุณเคยรู้สึกไหมว่ากำลังเซ็นชื่อลงบนเอกสาร แต่สิ่งที่ถูกจารึกไว้ไม่ใช่แค่ชื่อของคุณ แต่มันคือการลงนามในความตายของความศรัทธาทั้งมวล บทที่ 4 นี้คือการเดินเข้าสู่ห้องมืด เพื่อยอมรับความพ่ายแพ้ต่อพลังที่มองไม่เห็นอย่างเป็นทางการ วันนั้น วันที่ต้องไปเซ็นใบหย่า มันไม่ได้มีฉากการโต้เถียงที่เร่าร้อน ไม่มีเสียงกรีดร้อง ไม่มีแม้แต่หยดน้ำตาที่ไหลออกมาจากดวงตาของเพลิน มันมีแต่ความว่างเปล่าที่หนาวเหน็บ เหมือนเดินเข้าไปในห้องโถงกว้างที่ถูกแช่แข็ง เพลินมาถึงก่อนเวลา ทนายความนั่งอยู่ที่โต๊ะยาว ใบหน้าของพวกเขาดูเป็นทางการและไร้อารมณ์ เหมือนพวกเขาเป็นเพียงผู้ประกอบพิธีกรรมทางกฎหมายให้กับวิญญาณที่กำลังจะแยกจากกัน เมื่อภาคภูมิเดินเข้ามา เพลินไม่ได้รู้สึกเกลียดชังหรือโกรธแค้น สิ่งเดียวที่เธอรู้สึกคือ ความเหนื่อยล้าจนถึงที่สุด เหมือนนักวิ่งมาราธอนที่ถูกบังคับให้วิ่งต่อทั้งที่ร่างกายสลายไปแล้ว เขามาพร้อมกับทนายความของเขา ไม่มีเมษาอยู่ด้วย ซึ่งเป็นความเมตตาเดียวที่เธอได้รับในวันนี้ เอกสารวางอยู่ตรงหน้าเพลิน ทุกตัวอักษรเป็นภาษาทางกฎหมายที่เย็นชา แต่เธออ่านทุกประโยคอย่างละเอียด เธอเห็นรายละเอียดการแบ่งทรัพย์สิน การจัดการบัญชีธนาคารร่วมกัน และแน่นอน ไม่มีส่วนไหนเลยที่พูดถึง หัวใจที่แตกสลาย หรือความยุติธรรมที่ถูกปล้นไป ทนายความถามเพลินด้วยน้ำเสียงที่ราบเรียบว่า คุณเพลิน มีข้อเรียกร้องอื่นใดเพิ่มเติมหรือไม่คะ ในเรื่องทรัพย์สิน เพลินเยืองหน้าขึ้นมองภาคภูมิ เขาหลบตา ไม่กล้าสบกับเธอ เพลินเข้าใจทันทีว่า นี่คือกับดักสุดท้าย ถ้าเธอเรียกร้องมากไป เธอจะถูกตราหน้าจากสังคมอีกครั้งว่า ผู้หญิงเห็นแก่เงิน หรือพยายามยื้อหยุดฉุดรั้งคนที่ดีกว่า และนั่นจะยิ่งตอกย้ำภาพลักษณ์ของการเป็นเหยื่อที่น่าสมเพช ไม่ค่ะ เพลินตอบเสียงแผ่วเบา แต่หนักแน่น ฉันไม่ต้องการอะไรจากเขาอีก เธอหยิบปากกาขึ้นมา มือของเธอสั่นเล็กน้อย ไม่ใช่เพราะความกลัว แต่เพราะเธอรู้ว่าการลงนามนี้คือการยอมรับว่า การทรยศของเขาได้รับความชอบธรรมจากเธอในทางปฏิบัติ เพลินเซ็นชื่อลงไปบนกระดาษอย่างช้าๆ แต่ละตัวอักษรคือ ตะปูตอกฝาโลงให้กับความเชื่อเรื่องรักแท้ของเธอ วินาทีที่ปากกาถูกวางลง เพลินรู้สึกเหมือนมีกำแพงที่มองไม่เห็นถูกทลายลงในจิตใจของเธอ เธอไม่ได้สูญเสียสามี เธอสูญเสียความรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่มีคุณค่าไปต่างหาก เมื่อทุกอย่างเสร็จสิ้น ภาคภูมิไม่แม้แต่จะมองหน้าเธอ เขาพูดเพียงคำว่า ขอบคุณ ด้วยน้ำเสียงที่เบาหวิว ราวกับกำลังกระซิบข้างหลุมศพของใครสักคน แล้วเขาก็เดินจากไป ทิ้งให้เพลินยั่งอยู่คนเดียวในห้องโถงนั้น หลังจากนั้นไม่นาน เพลินก็เริ่มจมดิ่งอย่างหนัก การตอกย้ำจากคนรอบข้างเริ่มเห็นผล เธอเริ่มมองตัวเองเป็นคนขี้แพ้ที่ไม่สามารถรักษาความรักไว้ได้ ทุกเช้าที่ตื่นขึ้นมา เธอจะมองตัวเองในกระจก และเห็นเพียงซากปรักระหักพังของความเชื่อมั่น เธอพยายามคิดถึงข้อผิดพลาดของตัวเอง คิดถึงสิ่งที่เธอควรจะทำเพื่อให้ภาคภูมิ ซึ่งรู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้น ฉันไม่ดีพอ ฉันผิดเอง ประโยคนี้ดังซ้ำๆในหัวของเธอ เหมือนเสียงสวดส่งวิญญาณที่ไม่มีวันจบสิ้น การสูญเสียภาคภูมิไม่ได้ทำร้ายเธอเท่ากับที่เธอถูกสังคมและตัวภาคภูมิเอง บีบบังคับให้เธอโทษตัวเองแทนที่จะโทษคนทรยศ เพลินตระหนักว่าหากเธอไม่รีบทำอะไรสักอย่าง ผีร้ายที่ชื่อว่า ความรู้สึกไร้ค่า จะกลืนกินเธอจนหมดสิ้น เธอจึงตัดสินใจในคืนนั้นเอง การตัดขาดจากทุกอย่างที่เชื่อมโยงเธอกับโลกเก่าใบนี้ ไม่ใช่แค่จากภาคภูมิ แต่จากสังคมที่ตัดสินเธอ เธอต้องหนีออกจากกับดักทางศีลธรรมที่คนอื่นขุดหล่อไว้ให้เธอตกลงไป
การออกจากความมืดไม่ได้หมายถึงแสงสว่างจะสาดส่องทันที แต่มันหมายถึงการที่คุณต้องเดินคลำทางผ่านความมืดมิดที่เหลืออยู่ เพื่อค้นหาเศษเสี้ยวของตัวตนที่ถูกทิ้งไว้เบื้องหลัง เพลินย้ายไปยังเมืองที่ไม่คุ้นเคย เป็นเมืองที่ไม่มีใครรู้จักชื่อของภาคภูมิ หรือเรื่องราวอันน่าสมเพชของเธอ เธอทำงานจากที่บ้าน ทำงานหนักยิ่งกว่าเดิม แต่ครั้งนี้มันแตกต่างออกไป นี่ไม่ใช่การวิ่งหนีเพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่สมบูรณ์แบบอีกแล้ว แต่เป็นการวิ่งหนีเพื่อเอาชีวิตรอดทางจิตใจ เธอใช้พลังทั้งหมดที่มีเพื่อสร้างกำแพงกั้นระหว่างตัวเองกับโลกภายนอก แต่ถึงแม้จะหนีมาไกล ผีร้ายก็ยังตามมาหลอกหลอน ผีตัวนี้คือ เสียงกระซิบในหัวที่คอยย้ำเตือนว่า คุณคือผู้ถูกทอดทิ้ง คุณคือคนไร้ค่า เพลินตระหนักว่า เธอไม่สามารถฆ่าผีตัวนี้ได้ด้วยการทำงานหรือการหนี แต่ต้องเผชิญหน้ากับมันตรงๆ เธอจึงตัดสินใจทำในสิ่งที่สังคมรอบข้างเคยตราหน้าว่าอ่อนแอ เธอไปหานักจิตวิทยา การพบกันแรกกับผู้เชี่ยวชาญ เหมือนการเปิดประตูห้องลับที่ถูกปิดตายมานาน เพลินเริ่มเล่าเรื่องราวทั้งหมด ไม่ใช่ด้วยน้ำตาแต่ด้วยความเย็นชาของคนที่เล่าเรื่องของคนอื่น เธอไม่ได้เล่าถึงการนอกใจของภาคภูมิมากนัก แต่เล่าถึงความกดดันของสังคม ที่ทำให้เธอรู้สึกว่า ความเจ็บปวดของเธอไม่สมควรได้รับการเยียวยา ฉันไม่ได้เจ็บเพราะเขาไปกับคนอื่นค่ะ เพลินพูดเสียงเรียบ ฉันเจ็บเพราะทุกคนพร้อมใจกันบอกว่าการที่เขาไปคือเรื่องที่ถูกต้องแล้ว เขาไปเพราะฉันไม่ดีพอในทางสังคม นักจิตวิทยาฟังอย่างเงียบๆ ก่อนจะตอบด้วยประโยคที่เหมือนค้อนทุบทำลายกระจกที่ขังเพลินเอาไว้ คุณเพลินคะ ความสัมพันธ์ที่พังทลายนี้ไม่ได้เกิดจากความผิดของคุณที่ดีเกินไปหรือไม่ดีพอ แต่มันเกิดจากรากฐานของความรักที่คุณสร้าง มันไปขัดแย้งกับความเชื่อผิดๆของคนรอบข้างต่างหาก คุณไม่ได้แพ้ภาคภูมิ แต่คุณแพ้ความคิดที่บิดเบือนว่า ความรักต้องเป็นรางวัลสำหรับคนที่ประสบความสำเร็จที่สุด คำพูดนั้น ปลดปล่อยเพลินจากพันธนาการทางคิดที่มองไม่เห็นมาหลายเดือน ความรู้สึกที่ถูกกดทับมานาน เหมือนน้ำที่พุ่งทะลักออกมาจากเขื่อนกั้นน้ำที่พังทลาย เพลินร้องไห้ออกมาเป็นครั้งแรก ไม่ใช่การร้องไห้ของความพ่ายแพ้ แต่เป็นการร้องไห้ของการปลดปล่อย เธอเริ่มสร้างคุณค่าของตัวเองขึ้นมาใหม่ ไม่ใช่บนพื้นฐานของการเป็นคู่ที่สมบูรณ์แบบ หรือผู้หญิงที่ใครๆก็อิจฉา แต่บนพื้นฐานของการเป็นเพลิน คนที่ซื่อสัตย์ต่อตัวเอง เธอเริ่มมองเห็นว่า การเดินออกมาจากการเป็นภรรยาของภาคภูมิ ไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่เป็นการประกาศอิสรภาพทางจิตใจ หลายเดือนผ่านไป เพลินกลับมาทำงานที่องค์กรเดิม เธอเผชิญหน้ากับสายตาผู้คนอย่างเยือกเย็นและมั่นคง เธอไม่ได้หลบซ่อนความจริง แต่เธอยอมรับมันอย่างสง่างาม ในช่วงเวลานั้น เพลินบังเอิญเห็นข่าวในหน้าธุรกิจ ภาคภูมิและเมษากำลังยิ้มแย้มในงานเปิดตัวโครงการใหม่ของพวกเขา ทั้งคู่ดูสมบูรณ์แบบ สมบูรณ์แบบจนน่าขนลุก เพลินจ้องมองภาพนั้น เธอคาดหวังจะรู้สึกเจ็บปวดอีกครั้ง คาดหวังว่าผีร้ายจะกลับมาหลอกหลอน แต่เปล่าเลย สิ่งที่เธอรู้สึกคือ ความว่างเปล่าที่สงบเงียบ และความรู้สึกว่า เธอโชคดีแค่ไหนที่ได้เดินออกมา เธอเห็นแล้วว่าชีวิตที่ภาคภูมิเลือก ไม่ใช่ความสุขที่แท้จริง แต่เป็นเพียงการแสดงละครฉากใหญ่ เพื่อให้สังคมสรรเสริญเท่านั้น ในที่สุด เพลินจึงตระหนักว่า ความรักไม่ได้ทำลายชีวิตของเธอ แต่เป็นความพยายามที่จะรักษาความรักนั้น ภายใต้แรงกดดันจากสังคมต่างหากที่ทำร้ายเธอ เธอไม่ได้ต่อสู้กับคนรักที่ทรยศ แต่ต่อสู้กับความคิดว่า คุณค่าของฉันต้องถูกกำหนดด้วยคู่ของฉัน การเป็นอิสระจากความคิดนั้น คือการค้นพบบ้านที่แท้จริง นั่นคือตัวตนของเธอเองที่อยู่เหนือการตัดสินของใคร
และนั่นคือทั้งหมดที่เกิดขึ้นในเรื่องราว การนอกใจที่สังคมยอมรับของเพลินและภาคภูมิครับทุกคน ขอขอบคุณมากที่อยู่ร่วมเดินทางในความมืดมิดของความสัมพันธ์ครั้งนี้กับเอจนจบ สิ่งที่เราเล่าไปนั้น มันไม่ใช่แค่เรื่องรักร้าว แต่มันคือนิยายที่ทำให้คนอ่าน เจ็บลึกโดยไม่รู้ตัว เพราะเราทุกคนต่างก็เคยถูกความคาดหวังของสังคม บีบคั้นให้ต้องเป็นในสิ่งที่เราไม่ได้เป็น ความรักของเพลินและภาคภูมิไม่ได้พังเพราะขาดความผูกพัน แต่พังเพราะความรักไม่สามารถต้านทานผีร้ายที่ชื่อว่า ความด้อยค่าทางสังคมได้ คุณได้เห็นแล้วว่า เพลินไม่ได้ต่อสู้แค่กับสามีที่ทรยศ แต่ต้องต่อสู้กับเสียงกระซิบที่ฆ่าเรา เสียงที่มาจากเพื่อน ญาติ และคนรอบข้างที่พร้อมใจกัน ให้เหตุผลรองรับการนอกใจนั้น ราวกับว่า ความรักเดียวใจเดียว กลายเป็นเรื่องที่ล้าสมัยและอ่อนแอในยุคที่ทุกอย่างต้องมีผลตอบแทนทางสังคม ความหลอนที่แท้จริงคือ การที่เพลินถูกบีบให้ลงนามในความพ่ายแพ้ ยอมรับว่าการถูกทิ้งเป็นความผิดของเธอเอง แต่ในที่สุด การเดินออกมาจากการต่อสู้ที่ไม่มีวันชนะนั้น กลับกลายเป็นการประกาศอิสรภาพทางจิตใจ ครั้งสำคัญที่สุด เพลินค้นพบว่าบ้านที่แท้จริงไม่ได้อยู่ในอ้อมกอดของใคร แต่ในตัวตนที่มั่นคงของเธอเอง ที่อยู่เหนือการตัดสินของทุกสายตาในสังคม หวังว่าเรื่องราวที่ทั้งเจ็บ จริง และเปราะบางนี้ จะเป็นบทเรียนสะท้อนสังคม ที่ช่วยให้คุณฉุกคิดว่าคุณค่าของคุณไม่ได้ถูกกำหนดโดยคนที่เดินจากไป และไม่ใช่ทุกความสัมพันธ์ที่ดูสมบูรณ์แบบในสายตาสังคม จะเป็นความสุขที่แท้จริง เอ จะเล่าเรื่องหลอนสะท้อนสังคม ขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกลับมาฟังเรื่องหลอนเรื่องต่อไป ที่จะทำให้คุณรู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังยืนอยู่ข้างหลังคุณตลอด